สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอันจะพาทุกคนมาทำเค้กน่าทานมากๆเลย พร้อมแล้วไปทำกันเลย เค้กมันม่วงทุกคนค่ะ น่ากินมาก เค้กมันม่วงน่ากินมาก วันนี้นะคะคุณครูอันจะพาทำนะไปเริ่มกันดีกว่า ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำเมนูเราต้องมาทำความรู้จักว่า อุปกรณ์ที่เราจะใช้นั้นน่ะ มีอะไรบ้าง อันแรกเลยต้องเป็นโถผสมโอ้ใหญ่มาก ทุกคนต้องมีโถผสมนะ เพราะในการทำเค้กต้องมีโถผสม เพราะว่าเราต้องไว้ผสมต่างๆนะ โถผสมต้องมี ตะกร้อมือเห็นไหมคะ ตะกร้อมือ แล้วก็ไม้พาย ไม้พายนะ ไม้พายอันแนะนำให้เป็นไม้พายซิลิโคนแบบอ่อนๆแบบนี้นะคะ มันจะทำให้เราผสมเค้กได้ง่ายขึ้น และตัวต่อไปนั่นก็คือเครื่องตี นี่ รู้จักแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะใช้ถาดนี้ด้วยเห็นไหม เราจะใช้ถาดนี้ด้วยทุกคนคะเห็นไหมคะ ถาดใบนี้เราจะใช้ไซส์10 คูณ 10 คูณ 1 นิ้วเห็นไหมคะ10 คูณ 10 คูณ 1 นิ้วทุกคนสามารถมีได้ และแผ่นรองอบทุกคนต้องมีนะ แผ่นรองอบตัวนี้มันจะเป็นแผ่นรองอบที่สามารถทำความสะอาดได้โอเคไหมสิ่งแรกเลยนะคะที่เราต้องมีนะคะ ครูอันจะใช้ไข่ไก่เบอร์1นะคะในการทำเราต้องแยกไข่แดงกับไข่ขาวออกจากกันก่อนนะ หลังจากนั้นนี่ทุกคนเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เราเทไข่ไก่ลงไปเลย1 2 3 4เป็นไข่แดงนะ เราไข่แดง4ฟองทุกคนขาไข่แดง4ฟองแบบนี้เราคนนะทุกคนนะ คน ทุกคนค่ะเราคนคนก่อนนะเห็นไหม เราคนคนแบบนี้โอเค เราคนคนแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็ใส่ น้ำตาลป่นนะคะทุกคนค่ะ25 กรัมนี่เทลงไป น้ำตาลป่น25 กรัมนี่ทุกคนค่ะอ่ะไข่แดงใช่ไหมคะทุกคนค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะก็จะเป็น น้ำตาลป่นเทลงไปคนส่วนผสมให้เข้ากันจะเป็นลักษณะนี้เห็นไหมคะทุกคนคะ ใส่น้ำเปล่าลงไป60 กรัม ใส่น้ำมันพืชลงไป50 กรัมนี่ แล้วคนส่วนผสมให้เข้ากันทุกคนคะ หลังจากนั้นเราจะใส่ส่วนผสมของของแห้งลงไป ก็จะเป็น แป้งเค้ก70 กรัม ผงฟู 1/2 ช้อนชา ผงวานิลา 1/2 ช้อนชา มันม่วง10 กรัมทุกคนค่ะเห็นไหม มันม่วง10 กรัมเทลงไปอู้น่ากินมาก หอมมากทุกคนค่ะแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเห็นไหม นี่คนส่วนผสมให้เข้ากัน นี่คนส่วนผสมให้เข้ากันแบบนี้ทุกคนค่ะ หลังจากนั้นเราใส่สี ผสมอาหารที่เป็นสีม่วงด้วยนะคะทุกคนค่ะ มันจะได้เป็นมันม่วง ประมาณ 2-3 หยดนะ ประมาณ 2-3 หยด นี่คนให้เข้ากัน จนส่วนผสมไม่เป็นเม็ดนะทุกคนนะ พอเราคนส่วนผสมนะ มันจะเป็นลักษณะนี้ ทุกคนค่ะนี่เห็นไหม เราจะได้ส่วนผสมแบบนี้ เขาเรียกว่าส่วนผสมนี้เป็นส่วนผสมของส่วนของไข่แดง ส่วนของแป้งนะคะ ในส่วนนี้ทุกคนเข้าใจไหม พักไว้ก่อน พอพักไว้เสร็จปุ๊บ เราจะมาตีไข่ขาวกัน ซึ่งวันนี้คุณครูอันจะใช้เครื่องตี 3.5 ลิตรนะทุกคนนะ ครูอันจะใช้เครื่องตี 3.5 ลิตร ซึ่งเป็นเครื่องตีที่สามารถแยกโถผสมออกจากกันได้เห็นไหม มาพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลย เราจะใส่ไข่ขาวลงไป นี่ไข่ขาว ไข่ขาว 4 ฟองไง แล้วหลังจากนั้นคุณครูอันจะพาทุกคนตีแบบง่ายๆสบายๆนะ ใส่ไข่ขาวลงไปตามด้วย cream of tartar cream of tartar ตัวนี้น่าจะประมาณ 1/2 1/4 ช้อนชาทุกคนค่ะ ไข่ขาว 4 ฟอง ไข่มันม่วง 1/4 ช้อนชา แล้วน้ำตาลทรายขาว 50 กรัมนี่ ใส่พร้อมกันหมดเลยทุกคน จริงๆโถผสมตัวนี้ตีได้สูงสุดประมาณ 8 ฟองเลยนะ แต่วันนี้ครูอันใช้แค่ 4 ฟองมา speed เบอร์ 1 เลย speed เบอร์ 2 speed เบอร์ 3 speed เบอร์ 4 พอแบบนี้นะคะครูอันก็จะใส่สีผสมอาหาร ที่เป็นสีม่วงสักประมาณ 2-3 หยดนะ สักประมาณ 3-4 หยดก็ได้ เพื่อที่ให้มันเป็นสีม่วงนะคะทุกคนค่ะ แล้วตีต่อ เอ๊ะสีม่วงยัง นี่ส่วนผสมเขาจะเป็นตั้งยอดอ่อนๆแบบนี้นะทุกคนนะแล้วก็คว่ำนะ ถ้าคว่ำแบบนี้นะถือว่าโอเคนะทุกคนนะอ่ะ นี่ทีนี้เราก็เอาส่วนผสมของไข่ขาว มาผสมส่วนของไข่แดงนะ เอาผสมรวมกันก่อนทุกคนค่ะ แบบนี้เห็นไหมนี่ไข่ขาวจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนค่ะเราก็ตักลงไป โอ้เนียนมาก ทุกคนค่ะเนียนมาก นี่ นี่ส่วนผสม พอเราได้แบบนี้นะคะทุกคนค่ะเราก็คนส่วนผสมเลย คนประมาณ10 ครั้ง นี่ได้แล้ว หลังจากนั้นถ้าสมมุติว่าสีผสมอาหารของเรามันยังไม่ม่วงใช่ไหมทุกคนค่ะเพิ่มอีกสักนิดนึง ให้มันม่วงนิดนึงทุกคนค่ะบางทีมันก็ไม่ม่วงเนาะ นี่ อันนี้เริ่มม่วงละโอ้น่ากินมาก ทุกคนค่ะดูเห็นไหม ใช่ นี่สีสันสวยสวยงามมากเห็นไหมดู คนคะนี่ถ้าสมมุติว่าใครแบบว่าอยากได้ม่วงกว่านี้ทุกคนก็สามารถที่จะ เพิ่มสีได้นะคะนี่ เสร็จแล้วหลังจากนั้นจะเท ส่วนผสมใส่พิมพ์นะคะทุกคนค่ะ โอเค เทลงไป นี่ โอ้น่ากินมาก อุ้ยหอมมาก อุ้ยทุกคนเค้กอ่ะมันเป็นเค้กมันม่วงเนาะแล้วมันหอมมากเลยอ่ะ ทุกคนหอมมาก แบบนี้เลยนะทุกคนนะเห็นไหมคะ นี่แบบนี้เลย นี่ทุกคนทำง่ายมากเลยนะ นี่ ทุกคนคะ พอได้แบบนี้เราก็เคาะ การเคาะมันจะทำให้เขาเรียกอะไรอ่ะ การพี่ตู่ไอ้อันนี้ไปชุบน้ำให้หน่อยการเคาะมันจะทำให้เราไล่ฟองอากาศนะทุกคนนะเราก็จะได้แบบนี้เห็นไหม หลังจากนั้นเราจะเอาไปอบนะ ซึ่งเราอะค่ะทุกคนขาจะใช้เตาตัวนี้นะคะเป็น60 ลิตรใช่ไหมเราจะใช้ไฟบนไฟล่าง180 องศาเปิดออกมาเห็นไหม ใส่ลงไป ตัวนี้เราจะใช้เวลาประมาณ30 นาทีหรือเปล่าไม่แน่ใจราวๆนะ เราก็ปิดจากนั้นนะคะทุกคนค่ะเราอบเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็มาตีวิปปิ้งครีมซึ่งวิปปิ้งครีมวันนี้อันจะใช้วิปปิ้งครีมสด เราจะใช้วิปปิ้งครีมสดนะคะ200 กรัม เราใช้ของยี่ห้ออะไรครับเชฟ เราใช้ของยี่ห้อเมจินะคะทุกคนค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราจะใส่น้ำตาลไอซิ่ง20 กรัมเราก็จะตีเลยค่ะทุกคนค่ะ คนก่อนนะ อันนี้ทุกคนต้องเบาเบานิดนึงเพราะว่าถ้าเราตีแรงมันจะเต็มหน้าเราทันที1นะคะเบอร์1พอ นี่ เราจะได้แบบนี้ทุกคนคะ เราจะได้แบบนี้อู้น่ากินมาก น่ากินมากๆเลย แล้วเราก็ใช้ไม้พายคนนะทุกคนนะอุ้ยเนียนมากดู โอ้โหทุกคนเนียนมาก นี่ทุกคนดูน่ากินมาก ว้าว แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาแต่งเค้กนี่ เค้กสุกแล้วนะ สมมุติค่ะ สมมุติเค้กสุกแล้วนะ นี่เค้กสุกแล้ว โอเคทุกคนดู ว้าว อันนี้นะ นี่ ตัดเลย ตัดเลยทุกคนค่ะ โอ้น่ากินมาก แล้วความยาวเราอยู่ที่เท่าไหร่นะ 4.5 ประมาณนี้ ประมาณ 4.5 มือสั่นนะทุกคนแบบว่า โอเค มา แล้วเราก็เอานี้ใส่เลยทุกคนค่ะ โอ้น่ากินมาก เอาใส่ชั้นเดียวเหรอเชฟ ทุกคนค่ะน่ากินมากเห็นไหมเค้กตัวนี้ทุกคนค่ะมันจะไม่ได้ฟู 100% นะทุกคนดูสิ มันจะไม่ได้ฟู 100% นะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราเองค่ะมันจะแน่นๆนิดนึงเห็นไหมทุกคนเห็นไหมมันจะแน่นๆนิดนึงมันไม่ได้ฟู มันไม่ได้ฟูมากนะมันจะแน่นๆนิดนึงวิปปิ้งครีมมาใส่ถุงบีบ โอ้ทำไมแต่งง่ายจังเลยอ่ะ ไม่มีอะไรเลยทุกคน เป็นการทำเค้กที่ง่ายมากเราจะใช้หัวเขาเรียกอะไรนะ หัวบีบเบอร์ตัดทรงตัดแบบนี้นะทุกคนนะทรงตัดแบบนี้นะแล้วเราก็ กูอันแบบหมุนผิดหรือเปล่าวะ คนเห็นไหม น่ากินมากอ่ะบีบ ได้ไหมได้ไหม โอ้โหทุกคนน่ากินมาก น่ากินมากทุกคน พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็ โรยเบาๆนะเชฟบอกว่าโรยเบาๆอุ้ยไม่เบาแล้วเนี่ย นี่ปิดฝาทุกคนค่ะ โอ้น่ากินมากทุกคนก่อนที่เราจะตักนะเรามา เอาเค้กออกก่อนนะวิธีการที่เราเองจะรู้ว่าเค้กสุกหรือยังเราจะเอาไม้นะคะจิ้มลงไปก่อนมาดูซิ พอครบเวลาใช่ไหมคะเราเองก็จะเอาไม้นะคะจิ้มลงไปก่อนเห็นไหมนี่ ถ้าไม่ติดไม้ออกมาแสดงว่า สุกแล้วนะทุกคนนะง่ายไหม แล้วเราก็ออกมานี่ แล้วหลังจากนั้นเราเคาะก่อนนะ เคาะก่อนนะเคาะแล้ว เราก็คว่ำเลยค่ะทุกคนค่ะ การเคาะถาดเราจะไม่ให้เค้กมันยุบไปกว่านี้ใช่ไหมคะแล้วเราก็เคาะเลยค่ะทุกคนค่ะ เราก็คว่ำแบบนี้ นี่เลยเห็นไหม อันนี้คือเทคนิคทุกคนค่ะอันนี้คือเทคนิคที่เรานะคะจะทำให้เค้กของเราไม่ยุบ อบออกมาเสร็จแล้วทำแบบนี้เลยแล้วก็ปล่อยให้มันเย็นแล้วเราค่อยเอามาตัดตามที่อันพาทำนี่เลยมา ถึงเวลาที่เราต้องจะอันกินไม่ได้นะเพราะว่าอัน IF นี่ทุกคนตักเลยโอ้กล้องไหนกล้องไหน โอ้โหทุกคนดู โอ้น่ากินมากครูอันก็ขอตัวไปก่อนนะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายน่ากินมากเลยดู บ๊ายบาย